สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนเนาะ มา โอเค เรามาเริ่มกันด้วย Time Frame Day จากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ที่ให้ไว้ด้วย Harmonic ตัวนี้เนาะ ที่บอกว่าราคาถ้ายืน 2,620 ไปได้ มีโอกาสขึ้นไปข้างบน ตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลบอะไรที่ไม่จำเป็นเนาะ เดี๋ยวคราวหน้านี่มันลกเกินนะครับ เดี๋ยวผมต้องไล่ลบอะไรที่ไม่จำเป็นอ่ะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะงงเนาะ โอเค ตอนนี้ <coughs> 1 2 3 4 5ตีมาตอนนี้มัน 61.8 แล้วใช่ไหม น่าจะประมาณ 61.8 แล้วนะครับของ Fibo เนาะ Fibo น่าจะมา 61.8 แล้ว เหลือแค่ 78.6 ข้างบนเนี่ย โอเค ได้ละ น่าจะหลุด เอ้ย ไม่ใช่ว่าหลุดพูดผิด ขออภัยโซนบริเวณนี้เลยก็แล้วกัน ที่จริงไม่ควรใช้เลเวลเดิมของตัวมันนะ แต่ผมเห็นว่ามันได้พอดีไง ดูตรงนี้เนาะ <coughs> พิจารณานะครับ ระหว่าง 2,741 42 โดยประมาณเนาะ ขึ้นไปถึง 2,773 74 โดยประมาณ หากไม่ไหวชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ไหวเนาะ ชุดนี้เนาะ มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ เนี่ย 3 เลเวลที่ให้นี่แหละ ถ้าไม่ไหว เดี๋ยวมันจะลงมาพักตัว มี 2 กรณีครับ คือการลงมาลึกเลย กลับมาที่โซนนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ recheck แต่เอาจริงๆนะ ผมมองว่ามัน ช่วงนี้ข่าวอย่างที่เรารู้กันนะมันอัดเข้ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มีปัจจัยส่งผลให้มันหลุดขึ้นไปก็ได้นะเอาจริงๆมันหลุดได้นะ แต่ผมมองว่าชุดบริเวณนี้ดีกว่า เนี่ยประมาณนี้ กรณีที่1เนาะ ขึ้นมาถึงในโซนนะครับ ไม่สามารถยืนเหนือ 2,773 74 ได้ หลุดกลับลงมาครับ พักตัวมี 2 จุด คือกลับมาที่โซนนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ คือบริเวณ 2,699 เนาะ ถึง 2,674 75 โดยประมาณนะครับ กลับลงมาแล้วถ้าไม่ลงต่องัดขึ้นนะครับ มันจะงัดขึ้น แต่ถ้าลงได้มันจะหลุดกลับมาเช็คที่เลเวลนี้ เพราะว่าองศาของการขึ้นอ่ะ มันขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ไม่มั่ววัดดีกว่า องศาเนาะ องศาของการขึ้นเนี่ย กี่องศาเนี่ย อ่ะเกิน 55 องศา เกิน 55 องศา action เท่ากับ reaction ครับ เดี๋ยวมันจะมีการพักตัวลงมาเนาะ <coughs> เทรนที่สวยควรจะเป็นเทรน45 ไม่เกิน พูดง่ายๆคือประมาณ 45 องศานี่แหละคือสวยละ มันจะค่อยๆ มีการพักเป็นจังหวะจังหวะแล้วก็ยกขึ้นเนาะแต่กรณีที่เกิน 55 องศาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงมาพักลึกได้นะครับ มองว่ามีโอกาสกลับมาที่โซนบริเวณนี้แหละ 2,620 ถึง 2,590 เท่าไหร่อ่ะ 96 อ่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ จะวกกลับลงมาแถวๆโซนนี้นะครับ แผนรอบนี้ไม่ได้ยากนะครับ รอแค่การ retest เลยผ่านไม่ผ่านยังไง ค่อย follow ตามนะครับ อย่าใจร้อนเนาะมาดูในส่วนของ H4 H4 ไม่ได้ต่างกันครับ 1 2 3อ้าว harmonic ตัวนี้ก็ยังลอยๆอยู่เนาะแต่ผมยังไม่ตีนะ เพราะว่า D point มันยังไม่จบเนาะที่จริง D point มันมีจังหวะจบแล้วแหละ จังหวะจบ 1 จบ 2 แต่ตรงนี้มันยกหนีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มั่วตีนะครับ ตอนแผนให้ในห้องผมก็ตีไปแล้วราคาก็ยังหลุดขึ้นไปได้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอหน้างานจริง ๆ อีกดีๆ อีกครั้งหนึ่งนะแต่เอาจริง ๆ ส่วนตัวผมเก็บสะสมมาตั้งแต่ 2,670 แล้วนะ เดี๋ยวยอมแพ้ผมจะไปยอมแพ้ข้างบนนู่นแหละ ถ้ามันยังหลุดขึ้นไปได้นะ ผมจะไปยอมแพ้ข้างบนนู่นนะครับ1 ชั่วโมง trend line ไม่ได้ trend line ไม่ได้นะครับ ถ้าได้ก็จะเป็นตรงนี้เนาะจะเป็นตัวนี้ จะเป็นจาก low ขึ้นมาไม่ถูกนะฮะ1 2 3 4ขอไปดู time frame ที่เล็กลงอีกนิดนึงเนาะ ดู 15 นาทีกัน low นี้1 2 3 4ไม่ได้ low นี้ถ้าเป็น 15 นาทีต้องเป็น low นี้นะฟึบอ่ะ trend line ว่ากันแค่นี้เลย อันนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวเนาะเพราะเป็นของ 1 ชั่วโมงนะฟึบอ่ะประมาณนี้ trend line 1 ชั่วโมงรออยู่ข้างล่างแล้วก็ใกล้เคียงกับโซนของเรานะ แต่ 15 นาทีนี่สิ อยู่ประมาณตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นแล้วของ 15 นาทีเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาแตะไม่ผ่านแล้วยกตัวขึ้นต่อนะครับ รอ retest เนาะ ถ้ามันไม่ผ่านเส้น trend line นี้ค่อย follow กันขึ้นไปให้มันจังหวะให้มันขึ้นไป retest ข้างบนนะครับ 15 นาทีเป็นสีอ่อนๆหน่อยเป็นสีฟ้าแล้วกันโอเค ประมาณนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้โอเคทีนี้มาดูในส่วนของเมเรลกันบ้างนะฮะไปดูเมเรลเนาะ มาเมอเรียลกลับไปยืนเหนือ center ได้นะครับ การที่กลับไปยืนเหนือ center ได้เนี่ย เท่ากับว่าเขาจะต้องขึ้นไปเคลียร์ของ ขอไป <laughs> เคลียร์ของประมาณ 1-2 เลเวลก็ประมาณนี้ 2,000 เท่าไหร่ 2,725 26 โดยประมาณเนาะถึง 2,759 โดยประมาณนี้การขึ้นไปเคลียร์ของนะเพื่อเป็นการขึ้นคือจังหวะอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ อธิบายเนาะ หลุด center ได้ขึ้นไปเคลียร์ ขึ้นไป test ถ้าถึงแค่ center แล้วลงนะ แสดงว่าขึ้นไป test แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปเลย center เนี่ย แสดงว่าขึ้นไปเคลียร์ของ ขึ้นไปเคลียร์ของเติมมีใครอยากจะโดด งับเป็นทางเปลี่ยนมาทางฝั่ง sell ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะขึ้นไปเนาะ ชุดอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะ ติดแถวๆนี้แหละ ติดอยู่ในกรอบนี้เลย ระหว่าง 2,725 26 เนาะถึง 2,759 2,780 ประมาณนี้ แล้วค่อยมีการปรับตัวลงนะครับ โดยเมอร์เรียลมันจะตีครั้งหนึ่งมันจะอยู่นานนะครับ เอาวางแผนเล่นง่ายเนาะ โอเค มาดูอย่างอื่นบ้างเนาะดูอย่างอื่นประกอบ ดูดอลลาร์ครับ ดอลลาร์ยกตัวขึ้น แต่ทองคำปรับตัวตามเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วชุดนี้ขอดูหน่อยสิ ดอลลาร์ถ้ายืนได้ก็มาตรงนี้เลยฮะ ถ้ายืนได้นะ ยืนได้มันจะมาที่นี่ ต้องเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก่อน ฟึบ111 ดอลลาร์นะ ถ้ามันไปได้นะ มันจะไป111นะครับ ไปเยอะอยู่นะ จากตรงนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมองไป2ทิศทางเนาะ แต่ก็ยังงัดขึ้นได้อยู่ แต่มันยังยืนจริงไม่ได้ครับ เห็นไหม พอไปถึงปุ๊บแล้วมันดึงเนื้อกลับ การดึงเนื้อกลับเนี่ยก็ต้องวัดใจกันในวันจันทร์อะเนาะว่ามันจะเอายังไงต่อนะครับ ว่าเนื้อมัน หรือว่าอาทิตย์หน้าดีกว่า ว่าเนื้อมันยืนเหนือได้ไหม ถ้ายืนเหนือได้มันมีโอกาสขึ้นไปข้างบนเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรละเนาะ แผนไม่ได้ยากครับ แผนครั้งนี้รอแค่การ retest เท่านั้นนะ รอแค่การ retest เท่านั้น นะ ก็ขอบคุณผู้ติดตามครับ ผู้ที่เข้ามาดู ผู้ที่เข้ามากดหัวใจเนาะ ผู้ที่ชื่นชอบแบบนี้นะครับ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ครับ ผมมีคอร์สสอนอยู่ ยังคงเปิดสอนอยู่เนาะ นักเรียนก็ทยอยมีมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องซิกหรืออะไรก็ตามนะฮะ ขอบคุณผู้ติดตาม ผู้ที่เข้ามาดูคลิปทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าปีที่2ที่3แล้วนะครับ ที่ทำคลิปประจำสัปดาห์ไว้ให้กับทุกๆคนเนาะ นะครับ ใครชื่นชอบยังไง ฝากคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์กันได้ ใครมีปัญหาเรื่องการเทรดสามารถถามได้ครับ ยินดีถามได้เนาะ โอเค คลิปทองคำในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ